เอ๊ะเดี๋ยวดูขอไปดู map ก่อนไม่ได้ต้องการเป็นอะไรว่าต้องดู map ที่แม็กส่งมาให้ก่อน Crystal Island ตรงกลาง ดูเหมือน อันนี้ map มันยังไงวะเนี่ย
เขาเกิดมาละ ทำไมมันดูแปลกๆวะ
แม็ก map ที่ให้มานี่คือข้างบนคือประเทศเหนือใช่ไหมเลยใช่ไหม
อ่ะฮะ อาเบีย
ฮะ
มันคือป่าอเมซอน
เกิดตรงไหนวะเนี่ยไอ้แม็ก กูห่างจากมึง200 เมตรกำลังวิ่งไปหาแม็ก มีอะไรแปลกๆไม่รู้หมดเลย อย่าลงน้ำแล้วกันที่ปิงเกาะ <laughs> อะไรไม่รู้แปลกไปหมดเลยกดดู
เบีย
map แป๊บ
โอ้โหแสงสวยมาก
มีเห็ดด้วยแม็ก
มัน อ่ะฮะมันคือป่าอเมซอน
มันเก็บเห็ดได้ มันเก็บเห็ดได้ด้วยโอ้
เบียร์มันเป็นที่ที่เราไม่ควรจะมาอย่างยิ่งเลยเว้ยมันคือป่าอเมซอน
ไม่เป็นไรก็ไหนก็เกิดมาแล้วแล้วมึงหรือมึงจะฆ่าตัวตายแม็กไม่ต้องแบบสมจริงว่าแบบเราเกิดมาต้องใช้ชีวิตอยู่รอดให้ได้เว้ยแม็ก นะ
เพราะว่าเขายอมฆ่าตัวตายดีกว่านะ
ถ้าตายค่อยเปลี่ยน ไม่ตอนตายค่อยเปลี่ยนนี่ผลที่อะไรเนี่ย อะไรไอ้นี่อะไรอ่ะแร่อะไร
ไงเบียร์ เดี๋ยวเชิญ
ฮะ
อ่ะเชิญละ
อ่า accept เข้ายัง
ยัง request ใหม่
เข้ายัง
เข้าแล้ว
โอเค ไม่ต้องห่วงเราไม่กี่เห็ดเรามีเห็ดกินแล้วทีนี้ก็ต้องตัดไม้
ทำไมเขาไม่เห็นไดโนเสาร์เลยสักตัว
แค่แม็กรู้เหมือนเราจะขาดก้อนหินนะก้อนหินขนาดไหนขนาดนี้บ้างวะ
ไม่รู้เลย เขารู้สึกว่า เห็ดเก็บได้ไหม
ใช่เก็บได้เห็ดเล็กๆนะเห็ดใหญ่เก็บไม่ได้มั้งไม่รู้ดิ
อ๋อ นี่ไงเห็ด
หิวน้ำไว้หิวน้ำไวมากเลยอะไรอ่ะ
วิ่งมาเปล่าถ้าวิ่งมันจะหิวน้ำเร็ว
อากาศร้อนแม็กอากาศร้อน
ไม่นะตัวเขาไม่ร้อนนะ
ตัวกูร้อนอย่าง <laughs> ไฟไหม้แล้วอ่ะ
กินเห็ดอะไรเข้าไปอะ
โดนอะไรมาวะมดกัดเหรอไม่ได้กินอะไรเลยเว้ย
โอ้ย เฟรมร่วง
ผมไปแช่น้ำหน่อย ข้างใต้น้ำโล่งมากเลยนะไม่มีอะไรเลยเว้ย
เขายังไม่เจอตัวอะไรสักตัวเลยในข้างบนน่ะ
ฉลามก็มี เออ นี่แปลกๆว่ะ
เออ ไม่มีตัวอะไรจริงนะเนี่ย เฮ้ย <laughs> เบียร์เจอละ
อะไรวะ
ไททัน
เฮ้
ไททานโนซอรัสอ่ะ ไอ้คอยาวตัวใหญ่ๆอ่ะที่มันเลือดประมาณเป็นแสนอ่ะ
มึงทำไมมึง lucky ขนาดนี้วะแม็กนะ
ตัวมันมาโหฬารเลยเบียร์ เขาขอตั้งชื่อให้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นมันว่ามาหือมาแล้วกัน
ไอ้มาคือมา
<laughs> มันใหญ่แบบ มันใหญ่แบบใหญ่สุดๆอะ โอ้ยเฟรมร่วง
มันเริ่มดูโล่งขึ้นนะป่าแถวนี้ ที่ไหนได้อะไรวะกูลองขุดแล้วไม่เห็นได้อะไรเลยลองขุดอีกรอบหน่อยดิ
อาจจะเป็น prop นะ
อันนี้สีม่วง ได้ rare mushroom ก็มันต้องได้อย่างอื่นแน่นอนไหมถ้าเป็นที่ขุดเหล็กอะแต่นี่คือเป็นที่ขุดหินอยู่เลยขุดไม่ได้
นี่ไง
ในน้ำมีอะไรไหมนะบุ๋ง
ไม่น่าอยู่ดีนะ
ไม่มีปิรันย่า เออ
เอ้ยไม่น่าอยู่แล้วเบียร์ฝั่งนู้น
อะไรวะฝั่งไหน
มันโยกหัวอยู่เทเลอร์เบิร์ด
ไหนวะ ที่กูปักกากไปไม่เห็นมองไม่เห็นวะ
นั่น raptor ใช่หรือไม่
มีดินี่
เมื่อกี้เหมือน
ในน้ำน่าอยู่มากในน้ำไม่มีที่อะไรเลยมีแต่ปลาธรรมดา
แล้วคนเราคนอยู่ในน้ำไหมล่ะมันวิ่งมาแล้ว
อะไรวะ
มันวิ่งมาแล้ว
ไอ้แม็ก
มันวิ่งมาแล้ว
ลง วิ่งสุดชีวิต
มันวิ่งมา
ไปหาระเบิด
มันพวกเดียวกันมันพวกเดียวกัน
อ้าว กูมีเสื้อมันไอ้มันติดไฟ <laughs> ทำไม raptor ติดไฟแม็ก
โอ้ย raptor ธาตุไฟ มันมีควันแดงๆออกด้วยอะ
raptor เออใช่ raptor ติดไฟแม็ก
raptor ธาตุไฟ เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรจะทำซูรุนด้วย เป็นทะเลทราย
กูตายแล้วแม็ก
มันเป็นทะเลทราย
กูตาย
ทะเลทรายที่เราไม่ควรเข้าไป ขอวิ่งสำรวจอีกแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวกูไปเกิดที่เซาเวสไหมหรือทางไหนดีวะไอ้ใต้นะทางใต้
เซาอีทไหม
เซาอีสใช่ไหม
เฮ้ยเขาเจอป่าต้นมะพร้าวด้วยเว้ย นี่อะไรอ่ะ
โอ้ต้อง
ไอ้เบียไอ้
กูไม่เห็นหน้าจอมึงมึง
รู้ไหมเขาเจออะไร
เจออะไรวะ
งูยักษ์ออกมาจากใต้ดินงูยักษ์ออกมาจากใต้ดินตัวใหญ่กว่าทีเล็กอีก
คืออะไร
งูยักษ์ออกมาจากใต้ดินตัวใหญ่กว่าทีเล็กอีกพ่นพิษได้ด้วย
เกาะมะพร้าวหน้าอยู่ เกาะมะพร้าวหน้าอยู่ไหมแม็ก
งูยักษ์ตัวใหญ่กว่าทีเล็กอีก เฮ้ยมันพ่นพิษได้ด้วย
ได้เวลาตายแล้วเว้ยแม็ก
ไม่เขารอด
อ๋อนี่ไง ทาง South West เป็นหมู่เกาะแล้วก็เป็นป่าสีเขียว ส่วน South East จะเป็นแผ่นดินใหญ่ป่าเขียวเหมือนกันตรงกลางเป็นทะเลทราย
สร้างที่อยู่เลยเดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะได้ตามไปละ
<laughs> โอเคงั้นกู respawn เลยกัน ข้างบนแถวไหนวะเนี่ยไม่รู้อ่ะ ยังไม่มีอะไรเกิดกูฟาร์มรอแล้วกัน กี่ตอนนั้นเจออะไรมาวะแม็ก
ไอ้เคกระโดดได้มันจะ ง่ำ มันง่ำเขาแล้วปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยปล่อยปล่อยมันลากเขาลงไปกินในน้ำแล้วเนี่ยมันลากเขาลงไปกินในน้ำแล้ว
ขึ้นชื่อ
มันลากเขาลงไปกินในน้ำแล้ว
ไอ้ที่เกิดอย่างไกลเลยแม็ก กูเกิดข้างบนเว้ยแล้วมึงอยู่ข้างล่างเลยอ่ะ
ไอ้เบียร์ไอ้งูยักษ์มันอยู่ตรงนี้ด้วยอะ มันออก
อยู่ด้วยเหรอ
มาเลยมันออกมาไอ้มันป่าใกล้ๆเมื่อกี้เลยนี่หว่า สีเผือกด้วยเบียร์ พ่นพิษ
เผือก
พ่นพิษด้วย ทำไมมันต้องมีงูยักษ์ด้วย ไอ้ป่าต้นมะพร้าวนี่มันไม่น่าอยู่เลยสักนิด
เกิดใหม่แล้วแม็กกูเกิดใหม่แล้ว
เดี๋ยวลองไปเซาเวสดู <laughs> โดนงูยักษ์
เกิดที่ไหนวะเนี่ย
โดนงูยักษ์ง่ำตาย ทางทิศตะวันตกน่าจะเป็นที่ที่ดี เฮ้ยเบียร์ที่นี่มีโดโด้แปลว่าที่นี่อยู่ได้
โอเค
เซาเวสอยู่ได้เว้ยมีโดโด้มีสามเขา ที่ที่มีสัตว์พวกนี้ส่วนใหญ่เป็นที่เริ่มต้นเว้ย
เกิดเซาเวสไม่ใช่เซาอีส
มีมาก
เกิดเซาอีสเจองู
สัตว์กินเนื้อมีแค่ดิโลเว้ย
โอเคเยี่ยมมา
เนี่ยมีเต่ามีพาราซอโอ้
สว่างสดใสกูห่างจากไอ้แม็ก3,000 เมตรแม็กเราอยู่คนละเกาะแล้วเว้ย ใช่คนละเกาะเว้ย
3,000
นี่3,000 1,300เว้ย ต้องว่ายน้ำผ่านที่มีคริสตัลไปหินคริสตัลไปว่ะโอ้โหอยู่ห่างไกลกันมากเลย
1,300
กูสงสัยแถวนี้ก่อนแล้วกัน จะเป็นเหมือนระยะใกล้น่าจะข้ามไปได้อยู่
ทำ pickaxe แล้วก็ทำเสื้อ อ่ะ ได้เสื้อ มันมีเป็นต้นแบบต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วยต้นกล้วยเป็นต้นกล้วย
ฮึบ อ๋อ
ต้นไม้เป็นต้นกล้วย
ปิรันย่า <laughs> กำลังว่ายน้ำข้ามไปหามันเลย
ปีรัญญาขนาด 0.9 มีบอกสเกลด้วย
เออ
เอาบ้านแบบ 3x3 แล้วกัน
คูณสามสุดแล้ว3
standard
คูณ 3ระหว่างทางกูต้องเก็บไฟเบอร์ไป craft เสื้อผ้าจะได้ไปหามึงได้แบบทนทานทนทานจะได้รอดตายสักทีอดีโดโน
เบียร์ เฮ้ยถ้าเบียร์ครับเตียงเบียร์สามารถ fast travel มาที่นี่ได้นะ
ได้เหรอ
ใช้ไฟเบอร์กับหนังแค่25เองอะเตียงอะเตียงเล็กอะ
โอเค ขอไปหามึงก่อนอยากเห็นภูมิประเทศนะต้องดูฮวงจุ้ยนะแม็กนะ
นี่สร้างตรงนี้เลยนี่บ้านริมเล
<laughs>
ทีนี้ก็ นี่ <coughs> อะไรขัดแทส จะอัพ น้ำหนัก เฟรมร่วงรัวๆเลยเว้ย
เทมกูเท่าเดิมเว้ยเหมือนเดิมกากเหมือนเดิมเฮีย
มันตัดไม่ได้วะหรือว่าต้องเก็บ เอ้า หรืออ่ะนั่ง อ่ะตัดไม่ได้ต้นไม้เป็น prop มีแต่ prop <laughs> ทำไมมันมีแต่ prop วะ
อุปกรณ์ตกแต่งเพื่อความสวยงาม
อันนี้ต้นจริง มันมีต้นกล้วยเป็น prop อยู่เว้ยมันตัดไม่ได้ เก็บทีเฮ้ย เอ้า ทำไมกดตัว E ไม่ได้ เอ้า prop เหรอ
ตัวเชี่ยอะไรอ่ะ ตัวเล็กเหมือนโดโด้ แต่ไม่ใช่โดโด้แต่หน้าเนื้อเหมือนดีโลตัวเชี่ยอะไรวะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ดูชื่อไม่ทันมันเข้ามาจิกกูแล้ววิ่งไปเลยเว้ย
อ๋อไอ้นี่เพโค
อ๋อมี
มันคือเพโคมัสแตกเว้ยมันจะวิ่งมาฉกของในตัวเรา
มันเอาอะไรของกูไปอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันจะขึ้นบอกอยู่ว่า remove item อะไรออกไปอ่ะ
ดูไม่ทัน ว่ามาแล้ว โอ้กำแพง อู้แม็กกูกลับบ้านแล้วคิดถึงเหลือเกิน
เบียร์โดนเพโคมัสแตกฉกของไปแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ฉุกอะไรกูไปแต่ช่วงตัวกูไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มันฉกไปทุกอย่างอ่ะ มันจะฉกไปอย่างหนึ่งอ่ะ <coughs> ถ้ามีเป็น stack มันก็ฉกไป stack หนึ่งเลยอ่ะ
โอ้โห
เอากดผิดกดผิด
อะไรอ่ะ
ไปกดวางกำแพงทับที่เดิม
ขัดหลังคาบ้านใช่ไหมจะได้ช่วยครับให้
ขาดอันเดียวอ่ะ
โอเคครับแล้ว
นี่ได้บ้านแล้ว บ้านฟาง
ดูนั้นโอเค อู้จุ๊บนี่เอ้า <laughs> ชั้นสองแม็กชั้นสอง
ฮะ
<laughs> ชั้นสอง
อ่ะ
กด E เพื่อ pick up ได้ไม่เป็นไร
pick up ไป
pick up แล้วก็วางใหม่ได้ yes sir
เว้ยนี่อะไรเนี่ยหิ่งห้อยเหรอ
เฮ้ยมีหิ่งห้อยด้วยเหรอ
เออเนี่ย ฟ้าเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ย อุ้ยสวยหิ่งห้อย หิ่งห้อยแม็กหิ่งห้อยเอาฝนตก
คนดีไทร
โอ้ยหิ่งห้อยสีฟ้าว่ะ เก็บไม่ได้ไหมไม่ได้เก็บไม่ได้ ห่อ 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 วิศวะ เราต้องคานเข้าบ้านนะแม็กนะ
อะไรเนี่ย ฮะ
กด E เพื่อ pick up อย่าต่อยกูใช่ดิ
แล้วมันคืออะไรไหนอธิบายสิ
กูจะทำเป็นทางขึ้นตรงนี้มันจะได้วิ่งขึ้นง่ายๆไปเลยเว้ยแต่ว่า
กด control เป็นการต่อยนี่เองเพิ่งรู้
มันทำไม่ได้มันไม่ได้ กด C นั่งเว้ยแล้วก็ X คาน มีพื้นเหรอแม็ก เอาไปเลยมึงอ่ะให้
แล้วเอามาทำอะไรนี่
ท้องฟ้าไม่เอ้ยท้องฟ้าน่ากลัวแม็กเชี่ย
<laughs> ทำไมมันสีแดงฉาน
เอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ PM รุนแรง แล้วคนอยู่ในบ้านด้วยแม็ก
เพราะว่าโลกนี้มันไม่ปกติแล้วนะ
เออ คืนแรกก็สวยงามเนี่ยตอนนี้ไม่สวยงามแล้ววะ
อาจจะเป็นเรื่องปกติของที่นี่
มองแล้วเหรอแม็กในเวลา
นี่ไงสวยงามแล้วเบียร์โอ
โอ้้ ว้าว
มันจะเริ่มสวยงามประมาณ8 โมงเช้าเว้ย
ดูเวลาไงวะดูเวลาไงวะ
H ตัว H
H อ๋อ8 โมงเช้า
โดนครูอังกฤษตีปากแตกเลยบอกตัว H
อ่านว่าอะไร H ใช่ไหม
S
H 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 S
S
S นี่ไงออกเสียงตัว S S
S
S H S
S
H โอเค
บอกตัว H นี่โดนครูอังกฤษตีปากแตกเลยนะ เบียร์ เขาเจอสิ่งไม่พึงประสงค์ว่ะ
เจออะไรอะ
บาริโอนิก
บาริโอนิกเป็นยังไงวะบาริโอนิกไม่เคยเห็นว่ะ
เหมือนสไปโนอ่ะ
จำไม่ได้
แค่ไม่มีครีบอ่ะ
<laughs> จะถามตอนไม่ห่างจากแถวนี้ว่ะ
เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครึ่งบกครึ่งน้ำเหมือนกันอ่ะเหมือนสไปโนแค่ไม่มีครีบเว้ยมันอยู่อีกฟากหนึ่งของบ้านเราอ่ะ
มันไล่ไปวะ แค่งั้นก็ปลอดภัยเลยนะ
แน่ใจเหรอ เดี๋ยวดิถ้าบาริโอนิกเกิดได้แปลว่าสไปโนก็เกิดได้ดิ
โอ้ยเย่
น่าจะต้องให้ไทรเซราทอปส์แถวนี้ช่วยนะ โอเคบ้านเราก็ทำเสร็จแล้วนะพอก่อนไหม
ใครว่าเสร็จแล้วมึงดูดีๆดิ
ไหนวะ อันเดียวเอง
มันต้องให้เสร็จแบบสมบูรณ์แบบดิวะ
อันเดียวเอง
ไปหาไม้มาเดี๋ยวนี้นะแม็กนะ เออสวย
ARK กันนี่ดีอย่างไรไม่เหมือนไอ้วอลกูโลที่เล่นกัน
ใช่
อันนู้นแม่งเอฟเฟกต์อะไรก็ไม่รู้อันนี้ภาพยังพอดูได้นะ ไม่ขี้เหร่นะ ไม่เหมือนอันนั้นที่แสงเงาโอ้โห
เอา ข้างหน้าเราไปคือหินใช่เหมือนหินทะเลทรายปะดูกดดูมาแป๊บ
น่าจะมั้ง
คนนั้นนี่คริสตัล